ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการสาระดีมีข้อคิดค่ะ
สร้อยแสงแดน ผ้าพายคนเขียวลาย อย่ายับ ปีกสลับ เบญจรงค์เหลื่อมลายยงหงสิบาท
สารดียุคโควิดชีวิตต้องสู้ เรียนรู้ฝ่าวิกฤต ชีวิตปลอดภัย ใส่ใจรักสะอาด อย่าขาดหน้ากากอนามัย อย่าไปนอกบ้าน ไม่เพ่นพ่านที่ชุมชน ไม่ปะปนช้อนผู้อื่น อย่าลืมล้างมือ ยึดถือกฎกติกา ช่วยพาชีวิตพ้นโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ สารดีมีข้อคิดกับครูยุวันเสาร์นี้ก็คงจะใช้ช่วงเวลาสั้นๆในช่วงนี้ที่ เป็นช่วงโควิดระบาดทั่วประเทศก็ว่าได้ ช่วงนี้เราต้องพึ่งพาตนเองค่ะ เราต้องไม่พึ่งพาแพทย์พยาบาล ทุกคนต้องดูแลตัวเองเป็นเบื้องต้นนะคะ ซึ่งข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ออกมาก็จะช่วยให้เราดูแลรักษาตัวเราเองให้พ้นจากโรคระบาดนี้ได้นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดไม่ว่าจะบอกว่าหมอดีนะคะ แพทย์คนนั้นคนนี้ดีเชี่ยวชาญโรคอย่างนั้นอย่างนี้ แต่หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองค่ะ เราต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเราเอง แล้วก่อนที่เราจะดูแลตัวเองได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ รวมทั้งวิธีการป้องกันและการดูแลรักษาใช่ไหมคะ เสาร์นี้มี หนังสือเล่มหนึ่งในช่วงที่เราจะต้อง อยู่บ้านนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่จะทำให้เราได้รู้จักตัวเราเอง ได้ เรียนรู้ที่จะรักษาสุขภาพเป็นเบื้องต้นนะคะ หนังสือเล่มนี้นั้นคุณเคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ในช่วงที่ โควิดระบาดช่วงนี้หนักหนากว่าช่วงแรกๆนั้นก็อยากจะแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้กับคุณผู้อ่านอีกสักครั้งหนึ่งนะคะหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าเข็มทิศสุขภาพค่ะ สุขภาพที่สร้างได้ง่ายๆด้วยสองมือเรา หนังสือเล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษว่า The User Manual for Human Body เป็นหนังสือที่ผู้แปลชื่ออมรทองสุข แต่ผู้แต่งนั้นเป็น ชาวจีนเป็นชาวไต้หวันชื่ออเล็กวู ที่มาของหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่ผู้เขียนก็คืออเล็กวูนั้น ได้ ศึกษาและถือว่าเขาเป็นผู้ที่มีความชำนาญมีความรู้ในเรื่องของวิชาการแพทย์แผนจีนพอสมควรจากการที่เขาได้ศึกษาแล้วเขาก็ได้ เขียนเป็นเอกสารเผยแพร่ในสังคมอินเทอร์เน็ต ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ สองพันห้าร้อย ขออภัยค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรากฏว่า ข้อเขียนของเขาเนี่ยได้รับการตอบรับอย่างแพร่หลายแล้วอเล็กบูนะคะก็เป็นผู้หนึ่งที่ร่วมในข้อเขียนเอกสารนี้ก็รวบรวม ตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือที่ใช้ชื่อไทยที่แปลออกมาแล้วว่าเข็มทิศสุขภาพเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หนังสือที่อยู่ในมือครูยุทธเล่มนี้ที่ครูยุทธได้ซื้อหามาอ่านนั้นพิมพ์เป็นครั้งที่ห้าแล้วล่ะค่ะ พิมพ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะก็แสดงว่าเป็นหนังสือที่ ยอดขายดีและเป็นหนังสือที่น่าสนใจ เรื่องนี้ตีพิมพ์ไปหลายๆภาษาไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นนะคะภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันหรือทางแถบตะวันตกก็ได้ตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ ที่หยิบยกหนังสือเล่มนี้มาเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เรามีเวลาว่างนะคะที่อยู่บ้านนอกจากเราจะดูข่าวสารดู ข้อมูลต่างๆใน สื่อต่างๆแล้วเราสามารถที่จะ อ่านหนังสือได้เรื่อยๆนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ที่ครูยุบอกว่าจะทำให้เรารู้จักแล้วก็เรียนรู้ตัวเราเองเนื่องจากว่า หนังสือเล่มนี้จะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะเป็นข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของเราตามลักษณะของวิชาการแพทย์แผนจีน ผสมผสานกับแพทย์แผนตะวันตก เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ในหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาทั้งหมด เก้า บทค่ะคุณผู้ฟังนะคะ ใน เก้า บทนั้นจะมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณจะนำมาบอกเล่าคุณผู้ฟังแล้วคุณคิดว่าถ้าคุณผู้ฟังได้ฟังและได้อ่านหนังสือเล่มนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังค่อนข้างจะมากทีเดียวเลยค่ะ แต่ช่วงนี้เราฟังเพลงกันก่อนนะคะ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที่ หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา อาจจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา อาจจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน จับมือกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
มาพบกันในช่วงที่สองเพลงเรามีเราช่วงนี้เราต้องจับมือนะคะร่วมใจคนไทยทั้งประเทศที่จะช่วยกันฝ่าฟันวิกฤตภัยโควิดครั้งนี้ไปกันให้ได้ด้วยวิธีการง่ายๆค่ะคือมีวินัยกับตนเอง แล้วก็มีวินัยในสังคมนะคะคุณยุทธพูดถึงหนังสือเรื่องเข็มทิศสุขภาพที่บอกว่าเป็นหนังสือที่น่าอ่านคุณก็จะบอกหัวข้อคร่าวๆเผื่อว่าคุณผู้ฟังเนี่ยจะสนใจเวลาที่เราจะหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่าน เราก็ต้องดูที่หน้าสารบัญแน่ละในช่วงนี้เราก็ไม่อยากออกจากบ้านฉะนั้นคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามฟังครูยุนะคะถ้าสนใจหนังสือเล่มนี้ครูจะนำหัวข้อที่ครูยุได้อ่านแล้วรู้สึกเป็นประโยชน์กับตัวเองมาบอกเล่าสู่คุณผู้ฟังในครั้งต่อไปแต่ตอนนี้ก็มาฟังก่อนว่าหัวข้อในหนังสือเล่มนี้ที่น่าสนใจทั้งหมดเก้าบทนั้นบทที่หนึ่งจะว่าด้วยเรื่องความสงสัยที่มีต่อการแพทย์ในปัจจุบันนะคะซึ่งก็จะมีหัวข้อย่อยนะคะ บทที่สองว่าด้วยระบบของร่างกายมนุษย์ บทนี้ก็น่าสนใจโดยเฉพาะในหัวข้อที่ว่า เราสามารถจะรักษาตนเองหรือดูแลตนเองแต่ก็ยังมีหัวข้อย่อยๆที่ทำให้เราเรียนรู้ว่าระบบร่างกายของคนเราแล้วก็ระบบที่เกี่ยวกับ ภายในของร่างกายเรา บทที่สามระบบพลังเลือดลมของร่างกายนะคะก็จะเห็นว่า เราต้องรู้จักตัวเราเองเพราะตัวเราเองก็มีเลือดลมหมุนเวียนอยู่ บทที่สี่ไอเย็นบทนี้น่าอ่านมากแล้วก็เป็นบทที่ครูดูค่อนข้างจะอ่านมากนะคะ บทที่ห้า โรคและอาการก็จะมีเรื่องโรคและอาการต่างๆที่เมื่ออ่านแล้วเราก็จะพบว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นโรคนั้นอยู่อย่างน้อยหนึ่งโรคนะคะหรือถ้าใครไม่มีเลยก็ถือว่าเป็นความโชคดีเพราะว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ บทที่หกการดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะช่วงนี้เราต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงสร้างภูมิต้านทานให้กับตนเองเพื่อที่จะต่อสู้กับไวรัสโควิดให้ได้นะคะบทที่เจ็ด ลดความอ้วนจะเห็นว่าหนึ่งในโรคที่ทำให้คนที่ติดเชื้อโควิดนั้น ติดเชื้อได้ง่ายก็คือโรคอ้วน โรคหนึ่งนะคะบทที่แปดการดูแลโรคเรื้อรังซึ่งครูจุ๊บคิดว่าหลายคนโดยเฉพาะผู้สูงวัยอย่างครูจุ๊บก็มีเหมือนกันจะมีโรคเรื้อรังหลายๆโรคโรคเรื้อรังก็คือไม่มีทางที่จะรักษาหายมันก็เป็นเป็นหายหายแล้วแต่อาการที่เปลี่ยนไปนะคะแล้วก็มีโรคอื่นๆที่ไม่ใช่โรคเรื้อรังที่เราสามารถจะป้องกันได้บทสุดท้ายบทที่เก้าเป็นบทส่งท้ายที่ จะสรุปใน เรื่องราวต่างๆในเรื่องของความคิดเห็นทัศนะของการแพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์จีนแพทย์จีนแล้วก็แพทย์จีนผสมแนวทางของแพทย์ตะวันตกเพราะฉะนั้นเมื่อเราฟังหัวข้อแล้วคุณผู้ฟังคิดว่าหัวข้อเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับเราไหมคะเพราะว่าเรื่องของสุขภาพแน่นอนค่ะเกี่ยวข้องกับคนทุกคน เอ่อเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็เกี่ยวข้องกับ เราทุกคนแล้วโดยเฉพาะในช่วงนี้ โควิดก็เป็นเรื่องที่ทุกคนไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะป้องกัน ให้ดีที่สุดสำหรับตัวเราอย่างไรก็ตามทำตามกติกาหรือข้อมูลที่เราได้อ่านว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงอย่างไรและข้อเท็จจริงที่ปรากฏให้เห็นอยู่แล้วก็คือว่ายังไม่มียาใดๆที่จะยับยั้งหรือรักษาให้หายได้นะคะก็แม้จะมีวัคซีนแล้วก็เพียงแต่ช่วยป้องกันเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือว่าเราควรที่จะทำอย่างไรให้ตัวเราเองนั้นมีสุขภาพแข็งแรงนะคะมีภูมิต้านทานต้านทาน โรคภัยไข้เจ็บนะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลตัวเองกันค่ะในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บในหนังสือเล่มนี้มีอยู่โรคหนึ่งนะคะที่ เป็นโรคที่อาจจะบอกได้ว่าครูยุก็เป็นอยู่นั่นก็คือโรคที่เรียกว่าโรคภูมิแพ้นะคะโรคภูมิแพ้นี่เป็นโรคที่บอกได้เลยว่า เป็นเป็นหายหายไม่ไม่เอ่อไม่หายขาดนะคะแล้วเป็นโรคที่พบบ่อยมากในปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะโรคภูมิแพ้ที่โรคภูมิแพ้อากาศ โรคภูมิแพ้ที่เกิดจากเยื่อจมูกอักเสบนะโรคหวัดภูมิแพ้นะซึ่งเราจะเห็นว่าในรอบหนึ่งปี คุณผู้ฟังบางคนอาจจะไม่เป็นนะคะครูยุนี่จะเป็นบ่อยมากนะคะ อาการที่เห็นได้ชัดก็คือมีน้ำมูกใสๆบางทีก็มีน้ำตาไหลคันในจมูกบ้างแสบคอบ้างไอแห้งๆบ้างนะคะบางทีก็อาจจะมีอาการ ไอจามบ่อยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในตอนเช้าและพอสายๆก็หายเองหรืออาจจะเป็นในบางวันบางวันก็ไม่เป็นหรืออาจจะเป็นในช่วงที่ตอนอากาศเย็นหรือพบสิ่งที่แพ้เช่นฝุ่นละอองก็แล้วแต่ว่าบางคนจะแพ้มากแพ้หนักแพ้น้อยซึ่งถ้าแพ้มากๆติดมากๆจนกระทั่งมีเชื้อนะคะมีน้ำมูกเป็นสีเหลืองก็แสดงว่าเราติดเชื้อแล้วในหนังสือเล่มนี้ก็จะพูดไว้นะคะจะเขียนเอาไว้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นหนังสือที่อยากจะมาบอกเล่าสู่คุณผู้ฟังหนังสือเข็มทิศสุขภาพเป็นหนังสือที่น่าสนใจแล้วก็น่าอ่านในช่วงที่เราต้องหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่กับบ้านเพื่อให้เรานั้นห่างไกลจากภัยโควิดนะคะ มีหัวข้อเรื่องเอ่อเรื่องหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็คือเรื่องไอเย็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะซึ่ง คุณผู้ฟังได้ฟังแล้ว อาจจะไม่มีเวลาไปหาอ่านเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ ครูก็จะมาเล่าสั้นๆให้ฟังแต่ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนก็หลีกเลี่ยงในการที่จะตากฝนนะหรือว่าไป แบบเวลาเราดูซีรีส์วัยรุ่นหนุ่มสาวว่าจะไปอะไรกลางฝนว่าสนุกสนานแต่จริงๆนั้นเมื่อนานๆเข้ามันจะไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะคะ ฉะนั้น วันนี้เราต้องร่วมมือกันที่จะอยู่บ้านนะคะ ดูแลตัวเองนะ ดูแลคนในครอบครัว แล้วก็จะทำให้เราได้ดูแลสังคมด้วย เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะติดเชื้อไวรัสนี้หรือไม่ ข้อมูลที่พบก็คือบางทีไม่ไปที่ไหน นี่แหละ มีเคสหนึ่งไม่ได้ออกไปพบปะผู้คนเท่าไหร่ แต่ก็ เอ่อเจอเชื้อนี้ได้เหมือนกัน ฉะนั้นอย่าลืมสวมหน้ากาก อนามัยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ทำความสะอาดบ้าน อาบน้ำให้บ่อยครั้ง แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ให้เราเนี่ยเป็นหวัด เพราะการเป็นหวัดนั้นมันเป็นไวรัสชนิดหนึ่ง โอกาสที่จะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอแล้วติดเชื้อได้ง่ายค่ะ เสาร์นี้ครูยุต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องราวของข้อมูลโควิดในวันนี้ก็ต้องติดตามฟังกันในช่วงนี้จนกว่าที่จะพ้นนั้นพ้นระยะวิกฤตในระยะนี้ไป เสาร์นี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้เกิดเป็นคนก็ดีล้นถมไปได้อยู่เมืองไทยก็สุขใจเหลือล้นจะเกิดชาติไหนก็ขอให้ได้เป็นคนชั่วดีมีจนให้เหมือนคนทั่วไปลำบากยากจนเกิดเป็นคนและดีไม่เป็นเศรษฐีก็ขอให้มีเงินใช้เกิดมายากจนแล้วจะบ่นทำไมเขายังอยู่กันได้เราก็ไม่ต้องกลัว คนรวยคนจนก็ไม่พ้นเป็นผี ก็อยู่กันไปสิทั้งคนดีคนชั่ว อย่าแค้นดิ้นรนอย่าเป็นคนลืมตัวคนเมาคนมัวมีอยู่ทั่วถมไปคนดุคนดังมีทั่วทั้งตำบล คนชอบฆ่าคนแทบจะทนไม่ไหวแล้วดีเฟรชชันก็ชอบผ่านเมืองไทยเดี๋ยวน้ำท่วมไฟไหม้จะทำชะไหนกันดี ได้เกิดเป็นคนก็ดี